เดือนสิงหาคมนี้ราศีใดดวงการเงินจะปังเกินต้านทานโชคลาภโดดเด่นถึงเวลาปลดหนี้ หาคำตอบได้ที่ดวงรายเดือนกับหมอช้าง EP 39 ครับ กลับมาพบกันนะครับกับดวงรายเดือนกับหมอช้าง EP 39 นะครับเป็นดวงเดือนสิงหาคมนะครับแบบจัดเต็มครบทั้ง 12 ราศีเลยนะครับก็ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับในหมอช้างทีวี EP พิเศษที่ผ่านมาด้วยนะครับก็คือเป็นดวงครึ่งปีหลังนะครับดาวมฤตยูย้ายราศีนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปเช็คดวงครึ่งปีหลังเนี่ยไปติดตามกันได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยอดวิวทุกช่องทางของเรานะครับทั้งทาง Facebook ทาง YouTube ทาง Instagram เนี่ยครับรวมกันแล้วเนี่ยเกือบ 2 ล้านวิวเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนด้วยนะครับเราจะได้มาอัปเดตดวงกันเป็นประจำเหมือนเคยนะครับและใน EP นี้นะครับนอกจากที่เราจะได้เช็คดวงกันแล้วนะครับผมยังมีเคล็ดลับในเรื่องของการเสริมโหงวเฮ้งด้วยตัวคุณเองแบบง่ายๆนะครับอยู่ในช่วงท้าย EP ห้ามพลาดเป็นอันขาดครับสำหรับกลุ่มราศีที่โดดเด่นในเรื่องการเงินในเดือนสิงหาคมนะครับจะมีผู้ที่เกิดในราศีเมษราศีกรกฎราศีสิงห์และราศีตุลครับขอพูดถึงกลุ่มแรกก่อนนะครับก็คือกลุ่มที่ดวงการเงินปังเกินต้านทานนะครับเป็นกลุ่มราศีที่มีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามานะครับนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมษนะครับราศีกรกฎและราศีสิงห์ครับ สำหรับชาวราศีเมษนั้นนะครับต้องบอกกันว่าเป็นราศีที่ถ้าได้เช็คดวงครึ่งปีหลังไปแล้วเนี่ยก็จะทราบว่าดาวมฤตยูเนี่ยย้ายออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับการออกไปของดาวมฤตยูเนี่ยส่งผลดีในหลายๆเรื่องนะครับเรื่องการเงินก็เป็นเรื่องหนึ่งที่โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับจะส่งผลทำให้มีข่าวดีมีความก้าวหน้าในเรื่องของการเงินนะครับเป็นราศีที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับดวงดาวการเงินเนี่ยเรียกว่าปังจริงๆนะครับโดดเด่นจริงๆแถมยังมีลุ้นนะครับดวงในเรื่องของโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับและยังรวมไปถึงชาวราศีเมษที่อาจจะเคยมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินอะไรเก่าๆนะครับมีโอกาสเคลียร์หนี้นะครับปิดหนี้ได้นะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับจริงๆจังหวะดวงเรื่องอื่นก็โดดเด่นไม่แพ้เรื่องการเงินด้วยนะครับอย่างเช่นในเรื่องของการงานราศีเมษที่อยากจะลงทุนเริ่มต้นหรือว่าทำอะไรใหม่ๆนะครับจังหวะดวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขยับขยายการลงทุนการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นนั้นมีข่าวดีเข้ามาด้วยครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั้นนะครับถือว่าเป็นราศีที่การเงินเนี่ยนะครับเรียกว่ามีความชัดเจนมีความลงตัว มีโอกาสได้เงินก้อนนะครับถือว่าเป็นช่วงที่การเงินแข็งแรงแต่ว่าให้เวลาไว้นิดนึงครับคือดวงการเงินเนี่ยจะดีมากๆก็คือหลังจากกลางเดือนสิงหาไปแล้วนะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยจะมีโอกาสทางด้านการเงินที่ดีนะครับและที่สำคัญนะครับกรกฎยังเป็นราศีที่มีความโดดเด่นในเรื่องของลางสังหรณ์ sixth sense นะครับอาจจะทำให้เกิดในเรื่องของข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่ามีบางเรื่องนะครับที่อาจจะต้องเตือนกันเล็กน้อยนะครับก็คือในเรื่องของสุขภาพนะครับเพราะว่าในเดือนนี้นะครับคุณเป็นราศีที่เรียกว่าเรื่องงานก็ยุ่งพอสมควรนะครับเงินก็ยุ่งแต่ยุ่งแบบดีนะครับแต่เรื่องสุขภาพเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับใครที่มีโรคประจำตัวนะครับโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะครับอาการปวดศีรษะไมเกรนทั้งหลายนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก็ต้องระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษครับและสำหรับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นะครับก็เป็นราศีหนึ่งที่มีข่าวดีนะครับในเรื่องของการเงินเข้ามานะครับจังหวะดวงดาวการเงินเรียกว่าพุ่งเข้ามานะหาชาวราศีสิงห์โดยตรงเลยนะครับจริงๆแล้วราศีสิงห์นี่นะครับมันเหมือนกับว่าการงานกิจการธุรกิจเนี่ยมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะครับก็เลยส่งผลทำให้ในเรื่องของโอกาสในการมีรายได้ที่ดีขึ้นนะครับมีผลกำไรที่ดีผลตอบแทนที่ดีมีส่วนแบ่งที่ดีนะครับก็จะมีเข้ามาก็เลยทำให้การเงินของราศีสิงห์นั้นมีความคึกคักมากเป็นพิเศษนะครับจริงๆราศีสิงห์เนี่ยยังโดดเด่นในเรื่องของชื่อเสียงการเป็นที่รู้จักนะครับหรือว่าการได้โปรโมทเรื่องขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยในเรื่องของการทำงานนะครับโดยเฉพาะดวงจะดีมากๆก็คือย้ำว่ากลางเดือนสิงหาคมไปแล้วนะครับจะเป็นจังหวะที่ดีนะครับแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยนะครับหรือว่าเรื่องของการเดินทางเข้ามาเยอะหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคปัญหาแต่อย่างใดนะครับก็ทั้ง3ราศีนี้นะครับทั้งราศีเมษราศีกรกฎและราศีสิงห์เนี่ยจัดว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดวงการเงินเนี่ยปังแบบเกินต้านทานเลยทีเดียวครับและสำหรับราศีที่อาจจะต้องเตือนในเรื่องของการเงินหน่อยในช่วงนี้นะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นเองนะครับจริงๆแล้วนะครับชาวราศีตุลเนี่ยนะครับเป็นราศีที่ยังมีข่าวดีครับไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องร้ายอย่างเดียวนะครับมีข่าวดีในเรื่องของโชคลาภนะครับคือถ้าหากคุณเป็นคนที่ชอบลงทุนในแบบที่มีความเสี่ยงหน่อยนะครับลงทุนเรื่องหุ้นนะครับลงทุนออนไลน์นะครับหรือว่าใครที่ติดต่อค้าขายต่างประเทศจะส่งผลดีนะครับทำให้โชคลาภเด่นนะครับการเงินเนี่ยมีเข้ามาเยอะนะครับแต่บางคนบอกอ้าวแล้วเตือนอะไรนะครับเตือนเพราะว่ารายจ่ายก็เยอะเหมือนกันนะครับเวลาดูดวงเรื่องการเงินเนี่ยจะไปดูฝั่งรายได้อย่างเดียวไม่ได้นะครับดวงฝั่งรายจ่ายเนี่ยชาวราศีตุลก็จัดเต็มเลยนะครับช่วงนี้เหมือนกระเป๋ารั่วนะครับหามาได้เยอะหมดไปเยอะนะครับดังนั้นต้องฝากนะครับว่าใครมีเงินแล้วเนี่ยครับพยายามอย่าไปเก็บเป็นเงินสดเยอะนะครับอาจจะซื้อทองไว้บ้างหรือว่าเอาไปลงทุนอย่างอื่นนะครับหรือถ้าหากมีหนี้สินอะไรก็รีบใช้ไปนะครับมันจะได้ไม่กลายเป็นปัญหาเรียกว่ากระเป๋ารั่วหรือว่าเงินที่เข้ามาเนี่ยหมดไปด้วยความรวดเร็วนั่นเองนะครับแต่ว่ามีเรื่องนึงครับที่อาจจะต้องฝากเตือนราศีตุลไว้ด้วยนะครับก็คือเรื่องของความรักนะครับใครที่มีคู่มีแฟนแล้วช่วงนี้ต้องบอกเป็นช่วงที่เรียกว่า ใจบางทั้งคู่เลยนะครับคืออาจจะมีเรื่องที่ทำให้กระทบกระทั่งกันมีปัญหามีปากเสียงมีความเบื่อหน่ายบางอย่างเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับดังนั้นใครที่เกิดราศีตุลเนี่ยดูเรื่องของเวลานะครับแบ่งเวลาให้กันดีๆนะครับเรื่องเล็กๆอย่าเอามาเป็นประเด็นนะครับและโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของคำพูดการสื่อสารนะครับอาจจะส่งผลทำให้เกิดความเข้าใจผิดและก็เกิดปัญหาในเรื่องของความรักตามมาได้ครับสำหรับราศีที่โดดเด่นในเรื่องของการงานในเดือนสิงหาคมนะครับจะมีผู้ที่เกิดในราศีเมถุนราศีกุมภ์ราศีธนูราศีกันย์และราศีมีนครับ ขอเริ่มกันที่กลุ่มราศีที่ดวงการงานก้าวหน้าแต่ต้องระวังนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีกันย์และราศีมีนครับ สำหรับชาวราศีกันย์นั้นนะครับต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเป็นราศีที่ดวงการงานนะครับจังหวะตัวเองเนี่ยนะครับจะมีตัวช่วยที่ดีเข้ามาเพียงแต่ว่าที่ต้องมาเตือนกันก่อนเพราะว่าในเรื่องของความเครียดความกดดันนะครับในการทำงานจะมีสูงนะครับคุณอาจจะมีความก้าวหน้าที่ดีมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นมีตำแหน่งที่ดีขึ้นได้ด้วยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงเมตตาเพียงแต่ว่าเป้าหมายต่างๆเนี่ยนะครับมันมีเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับคือบางทีเขาตั้งเป้ากับตัวเราหรือว่ามีความคาดหวังในตัวชาวราศีกันเนี่ยเยอะมากก็เลยทำให้บางทีอ้าวไอสิ่งที่จะทำไม่รู้มันจะทำได้หรือเปล่ามันเกินตัวเราไปไหมนะครับก็เลยทำให้เกิดความเครียดตามมานะครับนั้นต้องย้ำชาวราศีกันว่าจะตัดสินใจอะไรในเรื่องของการทำงานนะครับในช่วงเดือนสิงหานี้เนี่ยใจเย็นๆโดยเฉพาะกลางเดือนไปแล้วนะครับจะเป็นช่วงที่ความเครียดแรงกดดันเนี่ยมีเข้ามาเยอะนะครับขอให้คุณมั่นใจในฝีมือความสามารถนะครับและชาวราศีกันเนี่ยจริงๆในช่วงเดือนสิงหานี้นะครับดวงเรื่องการเจรจาเนี่ยยังคงส่งผลดีนะครับเจรจาดีผู้ใหญ่เมตตานะครับและที่สำคัญคือยังมีลุ้นแม้กระทั่งเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับเป็นราศีที่อาจจะ มีโชคได้อะไรมาเล็กๆน้อยๆนะครับพอหอมปากหอมคอนะครับแต่ว่าเรื่องการงานเนี่ยฝากเตือนเรื่องของความกดดันที่จะเข้ามาในเดือนนี้เท่านั้นเองครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมีนนะครับจริงๆราศีมีนก็ต้องบอกว่าเป็นราศีที่ยังมีข่าวดีเข้ามาต่อเนื่องนะครับแต่ว่าที่เตือนในช่วงเดือนนี้ก็เพราะว่าเป็นเดือนที่ต้องระวังเรื่องของอารมณ์นะครับความหงุดหงิดใจร้อนนะครับมันเหมือนกับมีไฟผสมนะครับเวลาเราทำงานนะครับจริงๆถ้ามองกันในส่วนของความสำเร็จความก้าวหน้าการเริ่มต้นใหม่นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหมดเลยครับแต่ว่าบรรยากาศหรือว่าคนรอบตัวบางทีมันไม่ได้ดั่งใจนะครับชาวราศีมีนต้องระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ดีนะครับการเจรจาติดต่อประสานงานก็ดีนะครับคือเป็นเรื่องปัจจัยภายนอกนะครับสภาพแวดล้อมบางทีมันชวนโมโหนะครับบางทีบอกไปอย่างนึงไอ้คนฟังไปตีความเป็นอีกอย่างนึงนะครับเรียกว่าสั่งให้เลี้ยวซ้ายบางคนไปเลี้ยวขวาอะไรแบบนี้นะครับก็เลยทำให้ราศีมีนเนี่ยนะครับมีเรื่องหงุดหงิดได้ง่ายนะครับดังนั้นให้ระมัดระวังการออกหน้า การเจรจาติดต่อประสานงานนะครับสิ่งเหล่านี้อาจจะมีปัญหานะครับฝากเตือนนิดหน่อยนะครับในเรื่องของการขับรถเดินทางในช่วงเดือนสิงหานี้นะครับราศีมีนจะมีประเด็นเรื่องของยวดยานพาหนะรถเฉี่ยวรถชนนะครับใครที่ครบกำหนดแล้วนะครับเอารถไปเข้าศูนย์ไปตรวจเช็คตรวจซ่อมหน่อยนะก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวได้ด้วยครับและสำหรับกลุ่มราศีที่ดวงการงานขาขึ้นเป็นดาวรุ่งในเดือนสิงหาคมก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมถุนราศีกุมและราศีธนูครับสำหรับชาวราศีเมถุนนั้นนะครับถือว่าเป็นราศีที่โดดเด่นมากนะครับการเจรจาการติดต่อนะครับใครอยากจะสมัครงานใหม่นะครับนัดเจรจาสอบสัมภาษณ์เนี่ยมีโอกาสได้เปลี่ยนได้ย้ายงานใหม่นะครับไปในทางที่ดีขึ้นหรือใครที่ยังทำงานอยู่ที่เดิมนะครับอาชีพที่ต้องพบปะเจอผู้คนเยอะๆต้องสื่อสารติดต่อคนเยอะๆนะครับนายหน้าตัวแทนเซลล์งานขายทั้งหลายนะครับก็จะส่งผลดีนะครับทำให้เรียกว่าเกิดข่าวดีนะครับปิดการขายได้นะครับพูดอะไรไปคนฟังคนเชื่อนะครับทำให้เกิดความมั่นคงและก็ความก้าวหน้าที่ดีสำหรับชาวราศีเมถุนเลยทีเดียวนะครับนั้นใครที่เกิดราศีเมถุนเนี่ยอะไรที่คิดและตั้งใจไว้อาจจะไปคุยก่อนหน้านู้นแล้วมันไม่สำเร็จสักทีหนึ่งนะครับลองดูครับในเดือนสิงหาโดยเฉพาะกลางเดือนสิงหาคมไปแล้วนะครับจะเป็นช่วงที่จังหวะดวงดาวเนี่ยส่งผลในทางที่เป็นบวกนะครับอาจจะเหนื่อยนิดหน่อยนะครับมีเรื่องให้เดินทางระยะใกล้ๆไกลๆอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหานะครับยังคงส่งผลในความก้าวหน้าเป็นอย่างมากครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกุมนะครับถือว่าเป็นราศีที่มีความโดดเด่นและก็เป็นดาวรุ่งอีกราศีหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของโอกาสและก็การทำงานในรูปแบบใหม่ๆนะครับบางคนอาจจะได้เริ่มงานใหม่บางคนอาจจะได้เซ็นสัญญานะครับมีข้อตกลงหรือแม้กระทั่งการมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับเรียกว่าเป็นราศีที่ดวงขาขึ้นเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับไม่ได้ขึ้นแค่เรื่องงานด้วยนะครับการเงินเนี่ยก็ยังมีลุ้นนะครับที่จะมีข่าวดีเข้ามาทำให้ราศีกุมเนี่ยมีโอกาสได้เงินก้อนมีการเติบโตที่ดีในเรื่องของการเงินนะครับนั้นอะไรที่เป็นงานโปรเจกต์งานที่ต้องมีการเซ็นสัญญาเจรจาต่อรองนะครับมีข้อระบุในเรื่องของเวลานะครับอันนี้จะยิ่งส่งผลนะครับให้ชาวราศีกุมนั้นนะครับดวงพุ่งทะยานไปข้างหน้าเลยทีเดียวครับ สำหรับผู้ที่เกิดในราศีธนูนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นราศีแห่งการโปรโมทนะครับอันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับทำงานออฟฟิศนะครับได้โปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เมตตามีชื่อเสียงในการทำงานที่มากขึ้นมีความก้าวหน้าที่ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะดวงในช่วงเรียกว่ากลางเดือนสิงหาคมไปแล้วนะครับต้องลองดูนะครับหรือว่าการเจรจาติดต่อค้าขายกับต่างจังหวัดต่างประเทศไกลๆการลงทุนในสิ่งใหม่ๆนะครับหรือแม้กระทั่งธุรกิจหลายคนอยากจะมุ่งไปทางออนไลน์นะครับราศีธนูเนี่ยเป็นราศีที่ลงทุนแล้วนะครับมีโอกาสได้ทั้งผลกำไรผลตอบแทนที่ดีนะครับดวงการเงินอาจจะหมุนเงินเยอะหน่อยนะครับแต่ว่ามีรายได้และก็มีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามาให้ชื่นใจ ในเดือนสิงหาคมนี้ด้วยครับสำหรับกลุ่มราศีที่ดวงพุ่งแรงแต่มีทุกขลาภนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีพฤษภราศีมังกรและราศีพิจิกครับ สำหรับชาวราศีพฤษภนั้นนะครับต้องบอกกันว่าเป็นราศีที่ดาวมฤตยูเนี่ยเพิ่งย้ายเข้ามานะครับเรียกว่ามากันแค่เดือนกว่าๆเองนะครับใครที่ไม่ได้ติดตามดวงครึ่งปีหลังเนี่ยต้องรีบไปดูนะครับเพราะว่าจะมีรายละเอียดของดวงในครึ่งปีหลังและก็เรื่องของดาวมฤตยูที่เข้ามาในราศีของคุณนะครับแต่ว่าในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยมันยังมีดาวอีกดวงหนึ่งตามเข้ามานะครับนั่นคือดาวอังคารนะครับซึ่งอันเนี้ยต้องบอกกันว่าจริงๆแล้วมันเป็นดาวแห่งความกล้าความขยันโอกาสแล้วก็การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับซึ่งก็ส่งผลทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยมีสภาพแวดล้อมมีสังคมมีไอเดียมีความคิดมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นหลายอย่างนะครับแต่ที่ต้องเตือนกันด้วยเนี่ยก็เพราะว่าบางอย่างนะครับมันอาจจะใหม่แบบที่เราไม่ถนัดบ้างไม่คุ้นเคยบ้างนะครับมันก็เลยทำให้มีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้นตามมานะครับแต่เชื่อว่าไม่ได้เกินความสามารถของชาวราศีพฤษภอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับใครที่เรียกว่าอาจจะวางแผนเรื่องงานเอาไว้แล้วนะครับตั้งแต่ต้นปีไม่ได้เริ่มไม่ได้ทำสักทีเนี่ยนะครับในช่วงนี้แหละครับ ช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นจังหวะแห่งการเริ่มต้นเป็นโอกาสใหม่ๆที่ดีสำหรับตัวคุณนะครับฝากเตือนเรื่องนึงนะครับเพราะว่ามฤตยูกับดาวอังคารที่เข้ามานั้นนะครับยังมีความหมายในเรื่องของอุบัติเหตุการผ่าตัดนะครับปัญหาโรคภัยไข้เจ็บนะครับดังนั้นใครที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยช่วงนี้ถ้าคุณเป็นคนที่สุขภาพดีนะครับก็อย่าลืมนะครับเคยแนะนำเรื่องการบริจาคเลือดไปแล้วใครที่ยังไม่ได้ไปก็มีโอกาสก็ลองไปดูนะครับหรือว่าใครที่ร่างกายไม่พร้อมอาจจะเป็นการทำบุญนะครับไถ่ชีวิตสัตว์นะครับหรือว่าการทำบุญบริจาคโลงศพทำบุญกับโรงพยาบาลนะครับด้วยเลขของดาวมฤตยูคือเลข0คือ10ร้อยพันอะไรแบบนี้ง่ายๆก็ได้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมดวงให้กับคุณในเดือนนี้ได้เป็นอย่างดีครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับก็ถือว่าเป็นราศีที่เรียกว่ามีโอกาสและมีโชคลาภเข้ามานะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ด้วยนะครับเป็นราศีที่ลางสังหรณ์แม่นยำเป็นราศีที่การลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงเนี่ยจะส่งผลดีนะครับได้กำไรได้ผลตอบแทนได้โชคได้การเงินที่ดีนะครับแต่ว่าบางประเด็นที่เราต้องฝากเตือนไว้ก็คือว่าบางทีเนี่ยหนึ่งก็คืองานของคุณในช่วงเดือนสิงหาจะวุ่นมากนะครับวุ่นในแบบที่เป็นเรื่องของการแก้ไขนะครับทำเสร็จปุ๊บโดนแก้ทำเสร็จปุ๊บโดนแก้หรือการเปลี่ยนแปลงการยกเลิกการเลื่อนอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงเรื่องงานเนี่ยมันยังมีความไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับดังนั้นใครที่เกิดราศีมังกรเนี่ยต้องวางแผนดีๆรวมไปถึงแผนสำรองด้วยนะครับและอีกหนึ่งเรื่องนั้นนะครับก็คือเรื่องสุขภาพครับต้องฝากเตือนนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อ กระดูกนะครับบางคนหกล้มชนโต๊ะฟกช้ำดำเขียวบางคนเจ็บหลังปวดหลังอะไรแบบนี้นะครับคือจะเล่นกีฬาจะทำอะไรเนี่ยเอาให้พอดีนะครับอะไรที่มันดูแล้วหวาดเสียวผาดโผนนะครับช่วงเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยต้องพยายามหลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับแนะนำครับว่าในเดือนนี้เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระนะครับเป็นการทำบุญที่ไม่ต้องเสียเงินแล้วก็อยู่กับบ้านก็ทำได้นะครับใครที่เกิดในราศีมังกรนะครับหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำก่อนนอนหรือก่อนออกจากบ้านนะครับเพื่อเป็นการแก้เคล็ดและก็เสริมดวงให้เฮงให้ปังมากยิ่งขึ้นด้วยครับและสำหรับผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั้นนะครับเป็นราศีที่ดวงเนี่ยจะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับจังหวะดวงดาวเนี่ยส่งผลนะครับในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่โอกาสใหม่ข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามานะครับเรียกว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหลายอย่างนะครับบางคนเตรียมเปิดตัวสินค้าใหม่นะครับในช่วงเดือนสิงหานี้ก็เรียกว่าจะยอดขายพุ่งทะยานเลยนะครับมีลูกค้ามีคนให้ความสนใจเยอะนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องฝากเตือนคือ1เรื่องดราม่านะครับราศีพิจิกเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเรียกว่าถูกใส่ร้ายนินทามีเรื่องที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับดังนั้นชาวราศีพิจิกนั้นดูแลตรงนี้นิดหนึ่งนะครับบางประโยคบางคำพูดผิดนิดเดียวครับโอ้กลายเป็นประเด็นขึ้นมานะครับอย่างที่2นั้นนะครับก็คือประเด็นเรื่องของความรักนะครับให้ระมัดระวังเพราะว่าดวงตอนนี้มันจะมีปัญหาเรื่องคู่นะครับเช่นความขัดแย้งกับคู่ครองหรือบางคนไปลงกับความขัดแย้งกับหุ้นส่วนหรือว่าคู่สัญญานะครับอันนี้ก็ต้องตรวจสอบดูแลกันให้รอบคอบด้วยนะครับและรวมไปถึงในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของสุขภาพนะครับเดือนนี้ถ้าหากคุณมีนัดที่จะทำฟันอยู่แล้วนะครับนัดคุณหมอตรวจสุขภาพประจำปีนะครับหรือบางคนไปฉีดวัคซีนอะไรอยู่แล้วเนี่ยมีเรื่องเจ็บตัวอยู่แล้วแบบนี้ให้รีบไปเลยครับเพราะว่าจะเป็นการแก้เคล็ดดวงแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีนัดเหล่านี้เลยนะครับก็แนะนำว่าจริงๆการทำบุญนะครับที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะครับก็เหมาะสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับการบริจาคเลือดก็ดีนะครับทำบุญโรงพยาบาลหรืออย่างโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะครับก็เป็นอานิสงส์ที่จะช่วยผลักดันดวงของชาวราศีพิจิกเนี่ยให้พุ่งทะยานในเดือนสิงหาคมนี้ได้ด้วยครับ สำหรับแฟนๆดวงรายเดือนกับหมอช้างนะครับที่ขอกันมาเยอะเลยนะครับเรื่องนึงเนี่ยก็คือเรื่องของโหงวเฮ้งนะครับนั้นวันนี้เนี่ยก็อยากจะมาแนะนำนะครับเรียกว่าเป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับเป็นเคล็ดพื้นฐานที่สำคัญนะครับในการดูโหงวเฮ้งนะครับแล้วก็วิธีในเรื่องของการเสริมราศีให้กับตัวเรานะครับจริงๆต้องบอกก่อนว่าในใบหน้าของเราเนี่ยนะครับมีส่วนที่สำคัญนะครับในเรื่องของการดูโหงวเฮ้งเนี่ยหลายส่วนด้วยกันนะครับแต่ว่าวันนี้จะมาไฮไลท์นะครับเรียกว่าจุดที่สำคัญมากๆแล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะครับในการดูโหงวเฮ้งนะครับอันดับแรกเลยนะครับแน่นอนครับก็คือบริเวณหน้าผากของเรานั่นเองนะครับส่วนที่เป็นหน้าผากนะครับถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญนะครับเวลาเราคิดอะไรไม่ออกเนี่ยนะครับเราก็มักจะเอามือไปก่ายหน้าผากนะครับจริงๆแล้วในหลักของโหงวเฮ้งเนี่ยนะครับต้องบอกว่าหน้าผากเนี่ยนะครับให้ผลเป็นอย่างมากในเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของอาชีพ นะครับการมีโงเห้งของหน้าผากที่ดีคืออะไรครับก็คือหน้าผากที่ได้รูปได้สัดส่วนนะครับไม่แคบจนเกินไปนะครับหรือบางคนบอกเอ๊ะหน้าผากกว้างๆเนี่ยเปิดหน้าผากให้เยอะโงเห้งจะดีหรือเปล่าครับบางทีสูงเกินไปหรือว่ากว้างเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องของความรักตามมาได้นะครับดังนั้นสัดส่วนที่พอดีของหน้าผากเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้เกิดเขาเรียกว่าพลังที่ดีในการเสริมโชคในเรื่องของหน้าที่การงานให้กับตัวเรานะครับหรือแม้กระทั่งความเจริญก้าวหน้านะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มักจะเป็นปัญหาบางคนบอกหน้าผากเนี่ยคงไปทำศัลยกรรมอะไรลำบากนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นพื้นฐานสำคัญในเชิงของโงเห้งที่จะมีโงเห้งหน้าผากที่ดีก็คือเรื่องของริ้วรอยนะครับหลายคนเนี่ยสมัยวัยรุ่นหรือแม้กระทั่งไม่วัยรุ่นก็ตามนะครับชอบไปกดสิวนะครับกดไปกดมาเนี่ยอ้าวกลายเป็นรอยดำบ้างนะครับบางคนกลายเป็นแผลเป็นก็มีนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของริ้วรอยนะครับที่มันเกิดขึ้นแน่นอนครับตามวัยของเรานะครับในบริเวณหน้าผากเนี่ยอันนี้ตามหลักของโงเห้งแล้วนะครับถือว่าจะทำให้เกิดอุปสรรคในการทำงานนะครับหรือว่าคุณทำงานไปแล้วเนี่ยถ้าหน้าผากของคุณนั้นนะครับมีจุดด่างดำมีริ้วรอยเยอะมีแผลเป็นเยอะเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้งานของคุณนั้นมีความติดขัดมีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับดังนั้นเคล็ดลับง่ายๆอย่างแรกคือการดูแลผิวพรรณบริเวณหน้าผากนะครับถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญในเรื่องของงานนะครับอีกหนึ่งส่วนนะครับซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับบนใบหน้าของเราเลยก็คือบริเวณแก้มนั่นเองนะครับทั้งแก้มซ้ายแก้มขวานะครับการมีแก้มนะครับหรือว่าบางคนบอกเอ๊ะเป็นคนเจ้าเนื้อหน่อยนะครับมีเนื้อตรงแก้มเยอะหน่อยเนี่ยไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรในเชิงโงเห้งนะครับแต่ว่าลักษณะของพื้นฐานโงเห้งเนี่ยเขาบอกไว้ว่าแก้มเนี่ยนะครับมีความหมายถึงเรื่องของความสามารถในการบริหารการจัดการนะครับแล้วก็มีความหมายถึงในเรื่องของการสื่อสารด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยบางทีหน้าผากคุณดีนะครับก็คือว่าการงานมีความก้าวหน้าแต่ปรากฏว่าแก้มมีปัญหานะครับเช่นบางคนมีริ้วรอยมีแผลเป็นนะครับบริเวณแก้มเนี่ยเยอะจนเกินไปนะครับมันทำให้เวลาเราทำอะไรเนี่ยสื่อสารกับใครอาจจะมีความติดขัดไม่เข้าใจกันหรือบางคนนะครับงานเราโอเคแต่ว่าโอ้โหมีปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้เราก็จะสังเกตได้นะครับจากโงเห้งนะครับบริเวณแก้มทั้งแก้มซ้ายแก้มขวาของเรานะครับดังนั้นเนื้อตรงแก้มของคุณเนี่ยถ้าเนื้อเยอะๆนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่เรียกว่ามีโอกาสที่ดีในเรื่องของการทำงานนะครับคนที่แก้มตอบๆหน่อยอาจจะเป็นคนที่เหมาะสำหรับงานหรือว่าอาชีพอิสระนะครับก็คือไม่ค่อยมีบริวารเท่าไหร่ครับตัวเองเนี่ยเป็นบริวารของตัวเองนั่นเองนะครับแต่ทั้งสองสิ่งนั้นเนี่ยไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีนะครับสิ่งที่จะเป็นปัญหา สำหรับแก้มของเราหลักๆก็คือว่ารอยแผลเป็นนี้ต้องระวังนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของจุดด่างดำทั้งหลายนะครับบางคนเนี่ยอาจจะทำงานนะครับตากแดดเยอะนะครับมีฝ้ามีกระหรือมีจุดด่างดำขึ้นหรือว่ามีริ้วรอยแผลเป็นที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยเด็กๆหรือว่าเพิ่งมาเกิดขึ้นในตอนโตเนี่ยนะครับอันนี้มันจะทำให้เกิดอุปสรรคในเรื่องของการเจรจาการติดต่องานหรือว่ามีปัญหานะครับในเรื่องของการทำงานเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับดังนั้นจะเห็นว่าหลักสำคัญนะครับพื้นที่ใหญ่ๆของหน้าเราเนี่ยก็คือหน้าผากและแก้มเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าให้ผลนะครับในเรื่องของการเสริมราศีให้กับเราเสริมความก้าวหน้าเสริมความราบรื่นในเรื่องของการทำงานให้กับตัวเรานะครับและที่สำคัญนั้นนะครับจะบอกด้วยว่าในเรื่องของการดูแลพื้นฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งความกระจ่างใสนะครับของผิวพรรณนะครับพยายามหลีกเลี่ยงนะครับอย่าให้ไปมีริ้วรอยเยอะเกินไปนะครับอย่าให้ไปมีจุดด่างดำเยอะเกินไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญสำหรับการเสริมโหงวเฮ้งบนใบหน้าของเราที่ดีได้ด้วยนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะหาตัวช่วยนะครับที่จะช่วยเสริมโหงวเฮ้งของเราเนี่ยนะครับให้ดีขึ้นให้ปังขึ้นเนี่ยนะครับผมขอแนะนำนะครับ Smooth E ผลิตภัณฑ์เวชสำอางของไทยนะครับที่น่าเชื่อถือนะครับเพราะว่าอยู่คู่กับตลาดเนี่ยนะครับมานานกว่า 30 ปีครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนและก็ปลอดภัยนะครับเพราะว่าผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังมาแล้วด้วยครับตัวแรกนะครับก็คือ
Wow!
Smooth E Cream สูตรนี้หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ดังและก็ท็อปฮิตที่สุดของ Smooth E ครับที่หลายๆคนเนี่ยต้องมีติดบ้านเลยครับเป็นครีมลดแผลเป็นริ้วรอยและจุดด่างดำที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งในร้านขายยาเลยนะครับเพราะว่าแตกต่างด้วยเนื้อครีมที่มีเทคโนโลยี MES ครับซึ่งเทคโนโลยี MES เนี่ยนะครับจะช่วยให้ครีมเนี่ยซึมลึกเข้าสู่ผิวชั้นในนะครับเข้าถึงจุดปัญหาผิวได้มากกว่าครีมทั่วๆไปครับช่วยให้ความชุ่มชื้นนะครับสำหรับผิวแห้งที่ขาดความชุ่มชื้นได้ด้วยครับเพราะว่าเป็นวิตามิน E ธรรมชาติ 100% อ่อนโยนแม้กับผิวแพ้ง่ายนะครับและที่สำคัญเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายเลยครับและอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Smooth E Cream Plus White นะครับที่จะช่วยดูแลปัญหารอยสิวแผลเป็นริ้วรอยนะครับเหมือนกันเลยครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีอัลฟาอาร์บูตินจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาครับสำหรับคนที่เน้นความขาวกระจ่างใสลดเลือนความหมองคล้ำปรับสีผิวใหม่ให้กระจ่างใสอย่างปลอดภัยทั้ง2ตัวนี้นะครับทั้ง Smooth E Cream และ Smooth E Cream Plus White นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยมีติดตัวติดบ้านไว้นะครับเพราะว่าปัญหาในเรื่องของแผลเป็นริ้วรอยนะครับจุดด่างดำอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับเป็นอุปสรรคในเชิงของโงเ่เฮงนะครับการที่เรามี Smooth E ทั้ง2สูตรนี้มาช่วยดูแลนะครับก็จะเป็นการช่วยปรับและก็เสริมโงเ่เฮงของเราเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นด้วยครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือดวงรายเดือนกับหมอช้าง EP 39 นะครับย้ำนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับเพราะว่าใน EP หน้านะครับมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายของดวงดาวที่สำคัญนะครับราศีไหนจะเฮงจะปังเนี่ยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ